ยื่นคล้ายๆเขามายื่นหัวอันใส่หูเนี่ย ไปก็ไม่เฮ็ดแตก ใครแบบนี้คือกันเพิ่นมา
ครับ
เฮ็ดแตกแล้วเพิ่นมาหันบอกลุง แต่เพิ่นไปเก็บไม้เมื่อวาน
ครับ
เก็บไม้เพิ่นได้จนนี่มาเพิ่นเลยมาให้ลุงเบิ่งโอ้ยลุงว่าเจ้าเอ้ยเจ้าได้ของดีเด้มันหายากได้ไข่แบบนี้ก็ได้ว่า เห็นหัวเก้าอยู่นี่หัวเก้า แต่ว่าคนอื่นเขาเห็นดู30โอเมน503คนหนึ่งเห็น403เจ้าเบิ่งข้างๆนี่ละข้างนี้ละตามติ เจ้าของนั่นแนมบ่เห็นน้ำเขาเนาะ
แต่ถ้ามองอย่างนี้ก็มองเป็นตัวเลขได้นะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ใดมีบุญวาสนาก็อาจจะได้ก็ได้
ครับ
หมุนเบิ่งก็ได้ มันมีที่ก็ได้
นี่ครับ
แต่มันคล้ายๆกับคนแกะสลักนะคล้ายคุกกับลายแกะสลักอย่างงาม
อาจจะเป็นไข่ นำโชคนะครับโชคงวดนี้นะเป็นแนวทางนะท่านผู้ชมนะ
โอ้ยเคยนะ นี่เลข3นี่เลข0เห็นแล้วเห็น30เลย นี่ นี่3มันเหมือนแน่นอยู่ในกล่องนี่แจ้งแล้ว นี่3นี่0แม่นนี่เห็นบ่นี่ นี่3นี่0
นี่ครับจริงๆมันถามว่ามันแปลกไหมมันก็แปลกมันก็ผิดรูปนะครับ
คล้ายๆเราถ้าเรามองดูดีคล้ายๆกับคนมาแกะสลัก ตอนนี้ลุงเห็นเลข3ชัดมาก
ครับเดี๋ยวจะเห็นต่างคนเขาเห็นว่าอะไรแล้วก็สำหรับงวดนี้นะ เราเขียนว่า ไข่ ไอ้เลขไข่ก็ได้ นะครับเลขไข่นะครับเราจะเขียนว่า เอาแค่ตานี่เห็นเป็นเลขอะไรคือเขียนเลขไข่ก่อนนะครับ
เลขไข่เนาะ
ครับนี่ เลขไข่ว่าคนที่เขาก็ความเชื่อนะเขียนเดี๋ยวก็เขียนวันที่ข้างล่างว่าเห็นเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวจะลงให้นะท่านผู้ชม
เห็นตัวแรกข้างบนนั่นที่ผมชี้นั่นที่ผมชี้นั่นคือหัวเก่าด้วยครับ
อันนี้นะเดี๋ยวจะเขียนให้ดูนะ
6930นี่ใคร แต่ว่าเลขที่มักนะเลขที่เจ้าของมักนั่นนะ เจ้าของมามักเลข เลข เดี๋ยวของเก่าเจ้าของแนมเห็นตัวนี้ชัดก็จะมากนะ แต่ในเรื่องของความผันเด้อ
ครับ
โซ่ในเรื่องของความผันนั่น ก่อนนอน ก่อนสิตื่นนั่นนะ
ครับ
ได้ยินชัดเจน ได้ยินเสียงผู้ชายว่า บ่ได้บอกเครื่องมือ เว้าเป็นตัวเลขเลย บอก 30 แล้วก็เลขสามตัวคือ 430 เด้อ ได้ยินจำนี่เมื่อวาน ตอนนอนตื่นขึ้น นอนสิลุกนะ
ครับ
ได้ยินแบบนี้ เจ้าของก็บ่เชื่อ เจ้าของเฮาเว้างูหูเจ้าบ่
ต่อย ฝันเลยครับ ฝันเน้นๆ เลย ได้ยินเขามาบอกเลยนะครับ ท่านผู้ชม
430
เขียนไปเลยตัวใหญ่ๆ เลยครับ ฝันแค่นี้จริงๆ นะฮะ
30 วนเอาเด้อครับเด้อ วนเอา บ่แม่นว่ามันสิออกมาตรงก็ได้เด้อ บางเทื่อมันก็สิเป็น 340 ก็ได้เด้อ แต่ผมได้ยินจังซี่ ผมมักแฮง มักแฮง จะไปหาลอตเตอรี่ บ่ทันมีครับ บ่ทันมีคนมี 30 เขาบอกว่า 30 มันดังโพด เขาว่า มันอาจจะมาเลื่อนมาออก 40 ได้เด้อ ซื้อไปทั้งเบิดน่ะ ซื้อขึ้นแต้มหนึ่ง อาจจะซื้อมา อัน 40 มา หรือ 30 มาก็ 31 หรือว่า 41 เนาะ ประมาณนี้นะ ตัดให้เด้อเนาะ ตัดคือ 40 0 3 0 แต่ก็ 41
ก็ถือว่าโค้งสุดท้ายแล้วนะ
เลขทั้งสามตัวมักเท่ากันทั้งเบิดทุกตัวนะ ตัวนี้นะ ทั้งหมดทุกตัว แล้วก็เลขสาม
ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ เอาเนื้อๆ เน้นๆ เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาเจอนะ เจอไข่แล้วก็มาฝันว่ามีคนมาบอกด้วย นี่
แต่
เขียนในไข่ก็เป็น
บ่ได้เขียนกันเนาะ 141 นะ ได้ยินตัวนี้ชัดเจน มักตัวนี้แฮง ได้ยินตัวเว้าชัดเจนนะ 30 นี่นะ 430 ได้ครับ นี่ แต่ว่ามันอาจจะดังมาจังใดกะ
โอ้โห ชื่อด้วยนะฮะ
ชื่อ เอาปากกาแดงเลยนะ เอาแดงเนาะ
ครับ สำหรับงวดประจำวันที่นะ
โยก็ได้ไข่เป็นด้านมา ไอ้สองหน่วยนะ มันพุทธศาสนา
ถ้าท่านผู้ชมมองเห็นอะไรก็จะมีโชคมีลาภนะครับ กับลุงต้อยนะครับ คนฝันแม่นกับนี่ฮะ ก็ลองดูครับ ถือว่าโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ สำหรับงวดนี้ก็เขียนที่เลยนะ
เดี๋ยว วันที่ 16 เนาะ
ครับ งวดนี้นะฮะท่านผู้ชม
16
นี่นะครับ ผมจึงได้นำมาดูนะฮะ คัดเน้นๆ ให้ ฝันย้ำๆ ให้แค่นี้นะท่านผู้ชม
ขอ
ส่วนเลขไข่ที่หลายคนมาดูก็ประมาณนี้นะครับ
65
ส่วนใครที่เลขที่ลุงต้อยฝันว่าเนี่ยย้ำตรงนี้
ครับ
นะ นี่
เพราะว่ามันได้ยินชัดเจนนะ เขาว่า 30 ได้ยินชัดเจนเลย
ท่านผู้ชม นี่ฮะ เลขไข่นะ ไข่นำโชคแล้วกัน ผมจะเขียนว่าไข่นำโชค
ไข่นำโชค แม่นๆ
ได้กับความฝันลุงต้อย หรือว่าโค้งสุดท้ายแล้วก็เลขนะครับ ที่ได้ตรงนี้กับเลขบ้านๆ ก็นี่ไข่นะ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะท่านผู้ชม เผื่อดูหยิบจับลอตเตอรี่ หรือว่ายังไม่มีตัวเลขในใจอะไร เผื่อเฮงๆ ทุกๆ ท่านนะครับ ก็ฝากไว้นะ น่าจะเฮงกันนะสำหรับงวดนี้ครับผม
มันหามันโชคลาภเนาะ นี่ไข่ก็เบิ่งดีเด้อครับเด้อ มันนาน เขาบอกว่าเลข 3 ตัวใหญ่ เขาเลข 3 ตัวใหญ่ จักเจ้าของแนมบ่เห็น ผมเห็นมันหนึ่งเอง 30 เห็นแต่ 30 อยู่ตัวเดียว
นะ ลองคิดพิจารณาดูครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นแนวทางเด้อ สำหรับลุงต้อย วันนี้ผมแอดชัดกับลุงต้อย ก็ขอลำลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีและโชคดีครับ คัดเน้นๆ ให้ ฝันย้ำๆ ให้แค่นี้นะท่านผู้ชม
ขอ
ส่วนเลขไข่ที่หลายคนมาดูก็ประมาณนี้นะครับ
65
ส่วนใครที่เลขที่ลุงต้อยฝันว่าเนี่ยย้ำตรงนี้
ครับ
นะ นี่
เพราะว่ามัน เขาบอกว่าเลข 3 ตัวใหญ่ เขาเลข 3 ตัวใหญ่ จักเจ้าของแนมบ่เห็น ผมเห็นมันหนึ่งเอง 30 เห็นแต่ 30 อยู่ตัวเดียว
นะ ลองคิดพิจารณาดูครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นแนวทางเด้อ สำหรับลุงต้อย วันนี้ผมแอดชัดกับลุงต้อย ก็ขอลำลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีและโชคดีครับ